วัตถุประสงค์ของการทำธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ยมันช่วยแก้ปัญหาหนึ่งแก้ปัญหาน้ำท่วมฝนตกลงมาเมื่อก่อนน้ำท่วมแต่วันนี้พอตกมาปุ๊บเราซึมหายไปได้ใต้ดิน
อืม ค่ะ
สองแก้ปัญหาน้ำแล้งเมื่อฝนหมดน้ำใต้ดินเรามีอยู่เราสามารถสูบใช้ได้ตลอดเวลา
ค่ะ
แล้งก็หมดไปอันที่สามแก้ปัญหาน้ำเค็มคือว่าน้ำเค็มเนี่ยมวลน้ำเนี่ยมันมีน้ำหนักมากกว่าน้ำจืดนะครับเพราะฉะนั้นน้ำเค็มจะอยู่ด้านล่างน้ำจืดจะอยู่ด้านบนอันที่สี่แก้ปัญหาน้ำสกปรกเพราะฉะนั้น
มันกรองกรองลงไปนะคะ
ใช่ใช่
ได้ชัดเลยก็คือแก้แล้งแก้ท่วมใช้งบประมาณน้อย
แล้วตัวธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ยมันมาเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการรู้ค่าพลังงานได้ยังไงคะท่านนายก
เดิมทีเดียวเนี่ยเขาสูบมาจากคลองหรือแหล่งน้ำต่างๆเนี่ยเป็นระยะไกลซึ่งนั่นน่ะสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงแต่ครั้นี้เมื่อมันมีใกล้ๆสวนเขาอยู่อย่างเงี้ยเขาก็สามารถทำใกล้ๆสวนเขาก็ลดลงไปได้เยอะชาวบ้านเขาก็จะมีความสุขคุณภาพชีวิตที่ดีๆสุขภาพจิตดี